ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมากันอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมปี 2525 นะคะ ในที่สุดก็กลับมาแล้ว ขอโทษที่ห่างหายกันไป แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปวิดีโอที่พิมทำไว้ให้แล้วเนาะ ที่อธิบายเกี่ยวกับว่าพิมทำซองขึ้นมาแต่ละซองได้ยังไง ก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะคะ อันนี้ก็จะมาแยกซองประจำเดือนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตซองกันด้วยเพราะว่าเราไม่ได้แยกให้ดูมาหลายเดือนเหมือนกันเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลย เดี๋ยว เดือนนี้ของพิมพ์ได้งบประมาณทั้งหมดในการแยกซองคือ 6,990 บาท พิมพ์ก็ทำแยกออกมาใน Excel เอาไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะ แล้วพิมพ์ก็ไปแลกแตกแบงค์มาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็แตกจากในแฟ้มเดิมของเราที่มีแบงค์พวกย่อยๆอยู่แบบง่ายๆนะคะ แต่ช่วงเริ่มต้นถ้าใครยังไม่ได้มีแบงค์ย่อยเยอะอะก็ไปหาแลกคนใกล้ตัวก็ได้นะ หรือไปแบบแตกที่ร้านขายของชำอะไรแบบนี้ โอเค ลืมอัปเดตเลย ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินว่าทำไมกล้องพิมพ์ชัดขึ้นมานะ พิมพ์ซื้อ iPhone ใหม่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีบอกในซองที่จะใส่วันนี้ด้วยว่ามันจะไม่มีเหลือแล้วไอ้ซอง iPhone ที่เราเก็บกันมาหลายๆเดือนนะ แต่ว่าลืมเอากล่องมาโชว์เพราะว่าตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะอาจจะเอากล่อง iPhone มาโชว์คลิปหน้า ตอนนี้เอาเครื่องโชว์ไม่ได้เพราะว่าเครื่องถ่ายอยู่ นั่นแหละ โอเค อ่ะ มา งบ 6,600 เอ้ย 6,990 บาท อันนี้งบทั้งหมด 7,000 นะ มันจะมีเศษอยู่ 10 บาท เดี๋ยวเราเริ่มกันที่รายปีของเราเหมือนเดิม ใครที่เข้ามาครั้งแรกอาจจะงงว่าพิมพ์ทำอะไร พิมพ์กำลังแยกซอง Sinking Fund หรือว่าซองที่พิมพ์เก็บเงินคล้ายๆเงินออมอะแต่เอาไว้ที่บ้านนะ เหตุผลก็เพราะว่าแบบถ้าหากอยู่ในบัญชีธนาคาร พิมพ์มีแนวโน้มที่จะใช้เงินนั้นทั้งหมดเลยถ้าพิมพ์เห็นมัน หรือพิมพ์อาจจะมีแนวโน้มที่จะโยกย้ายเงินในซองนั้นเอามาใช้ในซองอื่น ก็เลยเอาวางไว้ที่บ้าน แล้วก็เป็นซองที่นานๆใช้ทีนะคะ แต่ต้องการสภาพคล่องสูง โอเค ซองแรก Microsoft 140 บาท 140 บาท คือพอเปลี่ยนมาใช้ iPhone แล้วรู้สึกชีวิตการถ่ายวิดีโอ YouTube ดีอะ มันชัดมากๆเลยนะ ดีกว่า Samsung รุ่นเดิมที่ใช้อยู่ รู้สึกได้ใช่ไหม เดือนนี้เมษ25 จ่ายวันไหนกันนะ 15 พฤษภาก็เท่ากับว่า เดือนนี้แล้วสิ ที่เขาจะตัดบัตร เดี๋ยวพิมจะเอาเงินอันนี้ออกมาตัดบัตรเครดิตเดือนนี้นะคะกำหนดชำระ 15 พฤษภาคมครบรอบ 1 ปี ต่อไป Google Workspace 170 บาท 170 ก็เรียงแบงค์ให้สวยงามเนาะไม่ปนกัน คันว่า 80 80 โอเครายปีเราเสร็จแล้ว ดูกระดาษสติกเกอร์ไม่ work เลยอะเปื่อยหมดแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องปริ้นมาแปะใหม่นะ อันนี้เขียนไว้ว่ากดกำหนดได้ครบกำหนดชำระวันที่เท่าไหร่ จะได้กะถูก ต่อไป ซอง Holiday ของเรา ซอง Holiday ของพิมพ์จะเป็นซองแบบเปิดเนาะ อาจจะยังไม่ได้พูดถึงตอนทำคลิปอธิบายแยกซองของตัวเอง แต่ซองแบบเปิดของพิมพ์ก็คือไม่ได้มีวันปิดอะก็คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปเที่ยวไหน แต่ว่าเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าอนาคตสักวันหนึ่งได้ไปเที่ยว ก็จะไปด้วยเงินซองนี้ ก็คือเป็นคนที่ต้องเรียกว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวปุบปับมันก็เลยแบบว่าชอบที่จะสะสมไปเรื่อยๆมากกว่า แล้ววันที่อยากไปจริงๆก็จะได้แบบมีเงินสำรองเพื่อที่จะได้ไปแล้วเลยอะไรแบบนี้ Holiday เดือนนี้ได้ 2,000 บาท แต่ของบางคนอาจจะเป็นโปรเจกต์ไปก็ได้นะ ไปเที่ยวเกาหลีทริปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ้อลืมบอกด้วยว่า จดก่อน พิมพ์มาเอาเงินออกไปใช้หมดซองเลย เพราะว่าล่าสุดอะพิมพ์เพิ่งไปเที่ยวเกาหลีมาเดือนเมษา ตอนนี้ซอง holiday ของเราก็เลยเกลี้ยงเลยนะ หลักฐานการไปเที่ยวเกาหลีก็คือตัวนี้ ตั้งใจเอามาวางไว้ ไปช็อปมานะ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะคะ Kakao Friend Shop น่ารักไหม ไม่มีประโยชน์ใดๆนะ แต่ว่าประโยชน์จริงๆของเขาก็คือความน่ารักนั่นแหละ ก็มีประโยชน์แล้วสำหรับฉัน อย่างอื่นก็คือไม่มี แต่แค่น่ารักก็เป็นประโยชน์แล้วไหม อ่ะ จดแล้ว ดังนั้นตอนนี้ holiday ก็ ร่อยหรอสุดๆ จริงๆ เหลือประมาณ 500 กว่าบาท แต่ว่ามันยังค้างอยู่ใน Travel Card ยังไม่ได้เอาออกมา ก็เลยใส่ไว้ตรงนั้นก่อน Travel Card นี่ก็ทำหน้าที่เหมือน ซอง Holiday เนี่ยแหละนะ แต่ก็คือแบบ มันใช้งานสะดวกกว่าการเอาเงินสดไปแลกเป็นค่าเงินสกุลต่างๆอะ Hobby ได้ 100 บาท Hobby 100 ล่าสุดมีเอาเงินออกไปใช้ซื้อริบบิ้น หลายม้วนอยู่ เอามาทำเป็น เอามาผูกริบบิ้นจะเอาไปประดับตกแต่ง งานปาร์ตี้ให้เพื่อนนะ ถ้าหากขยันเดี๋ยวจะ insert รูปให้ดู ก็ถอนไป 200 อันนี้เพิ่มมา 100 รู้สึกว่าสนุกมากเลยตอนทำริบบิ้น นั่งทำไปได้เรื่อยๆเลย แล้วแบบทำออกมาเอาไปติดอะไรมันก็น่ารัก ขอป้ายยาแหล่งซื้อริบบิ้นที่ดีก็คือสำเพ็งนั่นเองนะคะ ม้วนละแค่แบบ 20 บาทอะไรอย่างเงี้ย ทำได้เยอะมากๆ ถูกกว่าแบบซื้อ Shopee หรือ B2S อะไรอย่างนั้นมากเลยนะ สปอร์ต 1,000 บาท 1,000 บาท ล่าสุดซองสปอร์ตอะมีเอาเงินออกไปซื้อไม้แบตด้วย 500 กว่าบาท แต่ยังไม่ได้จด เดี๋ยวจะมาจด เพราะว่าใช้บัตรรูดไปไหมนะ เดี๋ยวนะ บวก 1,000 คือพยายามใส่ซองสปอร์ตเยอะเพราะว่าอยากจะผลักดันตัวเองให้ไปออกกำลังกายอะ แต่ก็ไม่ได้ไปสักทีจนซองสปอร์ตตอนเนี้ยเริ่มจะแบบ เริ่มหนาแล้วอะดูดิ เงินเยอะอยู่ปะ เยอะกว่าเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คิดดู คุณคิดดู11ใบแสดงว่า11เดือนอะไม่ได้ใช้เลยคืออะไรไม่ได้ใช้เลยคือไม่ได้ไปออกกำลังกายเลยไง ถูกต้องปะ เอออ้าว12ด้วย1ปีคือไม่ได้เอาเงินไปใช้อะไรเกี่ยวกับการลงทุนเพื่อร่างกายเลยอะ โอ๊ยจะบ้าตาย ได้ๆเก็บไว้ก่อนเผื่อไปคอร์สพิลาเทสอะไรพวกนี้ เลิน คอร์สเรียน 2,000 คอร์สเรียนน่าจะ เร็วๆนี้น่าจะมีเรียนเดี๋ยวเติมก่อน จะได้เอาไปเรียน เร็วๆนี้จะไปเรียน personal color นะเดือน6จะไป แพงอยู่เหมือนกัน แต่ไปกับคุณแม่ ก็2คนไปพร้อมกันมันก็จะลดลงนิดนึง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไร work ไม่ work โอเค gift ของขวัญเดือนนี้ได้งบ 1,500 ได้เยอะกว่าเดือนก่อนๆแฮะ ทำไมนะ ทำไมตอนทำ Excel เราถึงให้เยอะกว่าเดือนก่อนคิดแป๊บ อ๋อ เพราะว่าเร็วๆนี้จะมีงานแต่งเพื่อน ก็เลยใส่เพิ่มนิดนึงกลัวเงินในซองไม่พอ น่าจะใช่ ต้องใช่แน่ๆ โอเค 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 แล้วก็ เป็นซอง โปรเจกต์ หมดแล้วเหรอ แล้วทำไมเงินยังเหลือล่ะ เอ๊ะ พี่ไม่ลืมใส่ อะไรไหมนะ เดี๋ยวขอเวลาคำนวณแป๊บ ทำไมเงินยังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ 1,000 1,900 ตั้งเยอะอะ ขอคิดแบบเกิดอะไรขึ้น
A few moments later.
เจอแล้วค่ะทุกคน สรุปมันคือซองเลิน พิมต้องไปย้อนดูวิดีโอตัวเองว่ามันคือซองไหน ซองนี้ฉันเอากระดาษออกมาเขียนแล้วฉันก็ใส่กระดาษกลับไปแบบไม่ใส่เงิน เพราะว่าอันเนี้ยยอดมันคือ 1,500 แล้วก็ 1,950 แล้วก็อันนี้เนาะเกินมา10 บาทแถมได้ ก็คือ 2,000 บาทนั่นเอง ก็คือลืมใส่เงินลงไป มากเลย โอเคเสร็จแล้ว เขียนแล้ว ดึงสติ โอเค อันนี้เสร็จแล้วจริงๆ แล้วก็ซองโปรเจกต์ตอนนี้ก็คือไม่มีนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรที่จะต้องทำหรือว่าซื้อตอนนี้ อันนี้คือ iPhone ที่เก็บมาให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะ ก็คือถอนเงินเอาไปใช้จ่าย iPhone เรียบร้อยได้มาแล้วถ่ายอยู่ กล่องอยู่อีกที่หนึ่ง นั่นแหละ ตอนนี้โปรเจกต์ของเราก็ complete ทุกอย่าง ถ้ามีเพิ่มในอนาคตก็เดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะกลับมา คาดว่าจะขยันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย